สวัสดีค่ะแนนอินเตอร์นะคะ ตอนนี้ต่อจากคราวก่อนนะคะ หลังจากที่เรากรอกสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาเราใส่ข้อมูลต่างๆเรียบร้อยนะคะ ก็คือมาถึงตอนขั้นตอนนี้นะคะ การจ่ายเงินนะคะ อันนี้เป็นการสมัคร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ค่าสมาชิก พอมาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ เราจะมาเลือกนี้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นบัตรวีซ่านะคะ ให้เราเลือก credit card นะคะ ค่ะ อย่างนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาให้ใส่ข้อมูลนะคะ ในการมันจะเขียนว่ารายละเอียดในการเก็บเงินนะคะ ก็คือที่อยู่ ของผู้ที่ สมัครนะคะ คือเป็นชื่อที่อยู่ของผู้สมัครนะคะ ให้เราคลิกไปเลยนะคะ billing same as mailing นะคะ หมายความว่าที่อยู่ที่อยู่เดียวกันกับที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่เรากรอกเอาไว้นะคะ จะมาขึ้นตรงนี้หมดเลย แล้วไอ้ตัวแดงๆเนี่ยให้เราเช็ครหัสอีกที แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมานะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลการกรอกนะคะ การจ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับที่ถ้าเกิดเราสั่งสินค้าก็จะเป็นกรอกข้อมูลแบบนี้นะคะ จะมีประเภทบัตรนะคะ ของอย่างของแนนนี่ก็เป็นบัตรวีซ่านะคะ คือเป็นบัตรเครดิตก็เป็นวีซ่านะคะ ก็ไม่ต้องเลือกอะไร แต่ว่าบางท่านอาจจะเลื่อนนะคะ อย่างบางคนอาจจะเป็น Mastercard นะคะ หรือว่าเป็น Discover หรือว่า Amex นะคะ อันนี้เราไม่ใช้นะคะ เรา ของแนนนี่จะใช้เป็นบัตรวีซ่านะคะ แล้วก็ให้กรอกหมายเลขของบัตรนะคะ ทุกตัวนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าบัตรเนี่ยทุกตัวใส่ลงไปตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ ก็คือวันหมดอายุนะคะ กับปีนะคะ ในบัตรมันจะเขียนไว้ว่าปีวันวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ปีเท่าไหร่นะคะ ให้ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ให้เลือก มันจะกดลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกเอา แล้วก็ปีก็เลือกเอานะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เป็นรหัสรักษาความปลอดภัย หมายถึงอะไรคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ให้กดตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะบอกว่าอยู่ที่ไหน กดปุ๊บ เห็นไหมคะ นี่ พอเรากดเสร็จปุ๊บ มันจะมีบอกเลยค่ะว่าไอ้รหัสความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนของบัตรนะคะ เห็นไหมคะนี่ นี่ เห็นไหมคะ ให้เราพลิกบัตรมาด้านหลังนะคะ คือสามตัวท้ายนะคะ ให้เราใส่ลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะขอใส่แป๊บนึงนะคะ พอเราใส่ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะ อย่างของแนนเนี่ยมันเหมือนจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าทำหลายรอบใช้มาหลายครั้งนะคะ ก็เป็นการที่ มันจะเซฟเอาไว้นะคะ พอหลังจากที่เราใส่เลขทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เราก็ วันหมดอายุปีหมดอายุนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็มาใส่รหัสนะคะ สามตัว ซึ่งเป็นรหัสความปลอดภัยนะคะของบัตรนะคะ จริงๆมันจะต้องมีแค่คนที่ถือบัตรเท่านั้น หรือว่าเป็นเจ้าของบัตรเท่านั้นที่รู้นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็กด พอใส่เสร็จปุ๊บนะคะ เรากดตรงนี้นะคะ submit เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมาให้ขึ้น มันจะขึ้นว่าโอเค หรือไม่โอเคนะคะ ให้ติ๊กลงไป โอเคนะคะ